พอหน้านี่ก็ดึงมันดึงตันแน่นอน มาได้ห่างกันสักน้อย ช่วงนั้นคุณไตรภพเป็นดังดังนะ มาพอเราก็ ถ้าได้ไปถวายไล่โชว์เจ้า ปรากฏว่าเดี๋ยวได้ไปแต่ปอไก่ ไปไปมามาคุณโยมไตรภพก็มาเป็นลูกศิษย์ ถ้าขึ้นมาเชียงรายก็เอารถมารับพระอาจารย์ไปแอวบ้าน ปีหนึ่งก็ไม่นัดกันปีละครั้งเพื่อไปโอในรายการทุนในโชว์เพื่อก่อน
ครับ
ทุกวันนี้นะแล้วปีล่าสุดเนี่ยได้ไปเพราะว่างานยุ่ง หันก็
เมาปลูกข้าวกัน
เมาขายเขาออร์แกนิก จากที่ใครออกทีวีเดี๋ยวนี้มีเวลาไปออก เพราะว่างานยุ่ง เดี๋ยวนี้ทีวีไทยกับใครฮื้อสัมภาษณ์แบบเดี๋ยวนี้นะ
ครับ
ถือว่าบ้านนอก
มัน <laughs> แล้วไปออกทีวีไหนครับ
ต้อง BBC
อ๋อ
CNN
ครับ
ล่าสุดสื่อฝรั่งที่อังกฤษมาสัมภาษณ์ เขาฮื้อฉายาว่า อาตมาเนี่ย ไล่จนตะวันเนี่ยเป็น organic farm ผลิต organic food by organic monk เป็นฟาร์มปลอดสารพิษผลิตอาหารปลอดสารพิษโดยตู้เจ้าปลอดสารพิษ นะอันนี้ก็คือพื้นฐานมันก็ปื้นๆเหมือนหมูเฮาเนี่ยอู้ง่ายๆนะ มาจากเส้นดินเส้นหญ้าอย่างหมูเฮาเนี่ย แล้วก็ตรงกลางนั่นสำคัญจับพัดจับผูจนกระทั่งว่าบัดเดี๋ยวนี้ ก็มีชีวิตที่อู้ได้เลยว่าไกลเกินฝัน
ครับ
ไกลเกินฝันเพราะว่าไม่ได้ฝันอย่างเอ้นะ ไม่ได้ฝันอย่างเอ้เลยในชีวิตนี่นะ
ฝันเป็นนายก
คือฝันใครเป็นครู แล้วบวชมาปุ๊บก็ฝันแถมยังนึงว่าใครเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัย แล้วก็ฝันต่อไปว่าในชีวิตนี้ก่อนตายขอเขียนหนังสือสักเล่มหนึ่งก็เอาละ จำโจทย์สามโจทย์นี่ดีนะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่ามันได้เป็นอย่างพวกเราเขียนหนังสือได้กี่เล่ม
อาจารย์มหาจุฬา
แม่น
อันที่สองนี่อย่างเหรอ
ก็10มหาลัยชั้นนำกรุงเทพไปสอนหมดเลย
อ๋อครับ
เดี๋ยวนี้นะมันล่ำออกไป
ครับ อยากจะเขียนหนังสือสักเล่มหนึ่ง
เดี๋ยวนี้200กว่าเล่ม ปีแล้วไปบรรยายมหาลัยฮาร์วาร์ด
ครับ
MIT
อืม
มหาลัยออกซฟอร์ด
ครับ
ไปหมด
มาดังเนาะ
ดัง เขามาถามสักคำว่าจบที่ไหน
ครับผม
บ่สนเลย เขาบ่สน
เออ ครับ
เมื่อบัวมันพ้นน้ำแล้วเขาบ่สนใจว่ามันมาจากไหน เขาสนใจว่าต้องเอาไปปูจาผ้าอย่างเดียว อาตมาคือว่าชีวิตเขาเนี่ย ตำติดเส้นดินเส้นหญ้าเลยคือโยมพ่ออาตมาเนี่ย อ่านหนังสือบ่ออกด้วยซ้ำไปนะ อ่านหนังสือบ่ออกนี่มันใจว่าง่าวนะ คือสมัยนั้นเปิ่น บ่สนใจเฮียนกัน อู้ไงว่า80 ปีที่แล้วเนี่ยการเฮียนหนังสือบ่ใช่เรื่องใหญ่ เรื่องใหญ่คือหาใส่ปากใส่ต้อง
ครับ
แม่นก็ แล้วโยมแม่นี่จบป.4 โยมแม่เป็นแม่หญิงที่ฉลาดที่สุดในหมู่บ้าน เขาคงมีไผกล้าเถียงกับอาตมา ก็พอลูกเบา มันก็ แล้วโยมแม่นี่เป็นหญิงที่หัวดี
ครับ
เปิดเล่าให้ฟังว่าเวลาสอบออกในสมัยก่อนจี้ไม่แค่ไปสอบที่อำเภอย่างไปนะฮะ เพื่อนเพื่อนหมดห้องเอากระดาษฟุตสแกปมาจ้างให้แม่บอกข้อสอบ นายแม่รับงานติวเตอร์
แสดงว่า โรงเรียนกวดวิชานี่มี ตั้งแต่อดีตมาละ
จะว่าไปอีแม่นี่เป็นเจ้าของโรงเรียนกวดวิชา
อืม
และอีพ่อเนี่ยเนื่องจากว่า อ่านหมอเขียนมาได้ผลก็คือเปิ่นบ่ได้รับอิทธิพลของใครสักคน
ครับ
อีพ่อนี่บ่ฮู้จักอริสโตเติลพลาโต บ่ฮู้จักคนดังๆทั้งหลายนี่พ่อบ่สนใจพ่อบ่ฮู้จักไอน์สไตน์บ่ฮู้จักไอแซคนิวตันอริสโตเติลพลาโต นะมาร์กซิสอย่างบ่นี้พ่อบ่ฮู้จักสักคน ผลก็คือพ่อใครอู้อย่างก็อู้ใครสอนอย่างก็สอนใครเล่าอย่างก็เล่า มีความเป็นตัวของตัวเองทั้งปัญญาสูงมาก
ครับ
พ่อเลยเป็นนักเล่านิทาน อาตมาเติบโตมาในครอบครัวที่พ่อเป็นนักเล่านิทาน อาตมาถือว่าโยมพ่อนั่นเป็นนักจินตนาการชั้นสูง ถ้าบ้านเฮาเปิดห้องว่าโม่ แต่ใจภาษากวีเขาถือว่านี่คือคนมีจินตนาการ
ครับ
ตรงตามทฤษฎีของไอน์สไตน์ไอน์สไตน์บอกว่า imagination is more important than knowledge
อืม
แปลว่าจินตนาการสำคัญกว่าความรู้อีปออาตมาเนี่ยมัดพอละ
อืม
อ่ะเนาะนี่มันธรรมดาที่ไหน
ก็ว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น
อีพ่อเป็นนักเล่านิทาน
ครับ
เวลาไปเลี้ยงควายอาตมาก็ไปอ้ายไปตัว ควายไปมัดแล้วก็นั่งอยู่ในห่มไม้ อีพ่อเล่าแล้วก็เล่าเรื่องเดียวนะมัดแหล่งมดปี บ่มีเรื่องใหม่ นะเปิ้นสอนให้พี่น้องฮักกัน เปิ้นเล่าว่าร้อนสองคนพี่น้อง
ครับ
ไปเลี้ยงควาย แล้วโดนเสือไล่
อืม
นะโดนเสือไล่ เสือไล่เป็นอย่างไรมันก็คล้ายๆฝนไล่นะ
ครับ
คือถ้ามันไล่เขาต้องหนี
ครับ
พ่อมันก็เล่าเอ๊ะ เราสองคนพี่น้องก็ล่นหนี ล่นหนีเสือ ล่นหนีไปแล้วก็ ขึ้นต้นไม้พี่อายเสียสละ อยู่ตรงลุ่ม นั่งลงแล้วก็เฮือน้อง เหยียบบนบ่าขึ้นต้นไม้ น้องรอดแล้วพี่อายโดนเสือคบ นี่คือ นิยายของโยมป่อมันเล่าเพื่อได้มาฟัง
ครับ
ผลก็คือเฮาฮักปีฮักน้อง จนกระทั่งทุกวันนี้
ครับผม
นี่คือ นิทานที่จะให้เฮาฮักกัน
อ๋อก็เป็นทำให้เห็นว่าอ้ายต้องเสียสละให้น้อง
ถูกต้อง
แม้ชีวิต
ก็ยอมก็ได้
ครับ
ฉะนั้นวิชาที่โยมป่อสอนเนี่ยจะว่าไปแล้วโยมป่อสอนอย่าง โยมป่อสอนปรัชญาภาวะผู้นำ เนี่ยก็ธรรมดา
ครับ
โอ้ฝนตกเขาบอกเอี้ยบอกเขายั่งก็บอก
ยอมถ้ายอมหนีเนี่ยนะ